เวลาผมได้ยินได้ฟังว่า มีใครบางคนเนี่ยอยากเริ่มธุรกิจนะ แต่ไม่มีทุน หรือไม่มีเงินเนี่ย ผมอยากจะบอกเขาจริงๆเลยนะครับจากใจเลย อย่าโกรธที่ผมตอบอย่างนี้นะฮะ ผมอยากจะถามมากเลยว่าที่ผ่านมาเนี่ย เอาเวลาไปทำอะไร วันที่คุณเห็นโอกาสทางธุรกิจ สักตัวหนึ่ง แล้วมาใช้เงินเนี่ยประมาณสัก 4-5 พันในการเริ่ม คุณยังไม่มีเลย ผมอยากให้คุณลองทบทวนนะครับว่าที่ผ่านมาทั้งชีวิตเนี่ยคุณกำลังเอาเวลาทุ่มเทกับอะไรบางอย่างอยู่เหรอ ที่วันเนี้ยเงินประมาณ 4-5 พันเนี่ยคุณยังไม่มีเลยจริงไหมฮะ แสดงว่าเนี่ยคุณน่ะ ควรจะน่าเริ่มธุรกิจเนี่ยมากกว่าใครหลายๆคนซะอีกเห็นด้วยไหมฮะ เพราะถ้าวันนี้คุณเชื่อว่าธุรกิจนี้ดีแล้วมาใช้เงินแค่ 5,000 คุณยังไม่มีคำถามเลยคือ คุณจะมีเงินเก็บ 5,000 เนี่ยเมื่อไหร่ครับ แล้วคุณจะใช้เครื่องมืออะไรอะครับซึ่งเครื่องมือเดิมไม่ work แน่นอนละ เพราะเงิน 5,000 ยังไม่มีเลย ผมพูดอย่างนี้อย่าโกรธผมนะฮะแต่ผมกำลังจะบอกว่าทุนที่คุณควรจะมีที่สุดอะมันไม่ใช่เรื่องของเงินมันคือต้นทุนทางความคิด นี่คือสิ่งที่สำคัญมาก ต้นทุนทางความคิด คือสิ่งสำคัญที่จะนำพาคุณจากจุดหนึ่ง เปลี่ยนไปอยู่อีกจุดหนึ่งที่สุด วันนี้ผมคงไม่บอกหรอกครับว่าคุณต้องไปหาเงินมาจากไหน วันนี้สมมุติว่าคุณน่ะ ขับมอเตอร์ไซค์หรือขับรถ ออกจากปากซอย แล้วคุณก็ขับไปเฉี่ยวรถเบนซ์ โอ้โหถลอกยาวเหยียดเลย คุณหน้าซีดเลยอ่ะ ถ้าคุณต้องจ่ายเงินอ่ะหลายหมื่นนะฮะ แต่เจ้าของรถเบนซ์เนี่ยลงมาแล้วก็ยิ้มให้คุณ แล้วก็บอกว่าไม่โกรธ ขอเก็บเงินค่าเสียหายเนี่ย 3,000 ก็พอ คุณรู้สึกเหมือนถูกหวยเลยนะครับจาก 4-5 หมื่นจ่ายแค่ 3,000 คุณโล่งเลย รอดแล้วเรา คำถามที่ผมอยากจะถามเลย ชั่วโมงนั้นเนี่ยคุณจะไปเอาเงิน 3,000 จากไหนครับมาจ่ายค่าเสียหาย ถึงตาจนอ่ะผมว่าคุณก็หาได้จริงไหม เพราะคุณรู้สึกว่าจาก 30,000 อ่ะมันลดลงมาเหลือ 3,000 คุณจะรู้สึกดีใจซะด้วยซ้ำถูกไหมฮะ วันนี้ก็เหมือนกัน สถานการณ์เดียวกันถ้าคุณคิดว่ามันเปลี่ยนชีวิตได้อ่ะ คุณหาได้อยู่แล้ว 4-5 พัน ซื้อรีบอนซื้อกาแฟสมัครทำธุรกิจ จริงไหมฮะ เพราะฉะนั้นคือถ้าหาไม่ได้แสดงว่าคุณไม่เชื่อกับ ต้นทุนทางความคิดคุณเนี่ย ไม่มี วันนี้ก็ขอให้คุณเชื่อนะครับว่า ถ้าคุณอยากเปลี่ยนชีวิตอ่ะ เพราะว่าในสถานการณ์โควิด ไม่มีธุรกิจอะไรเริ่มต้นได้ง่ายทำที่บ้านได้เท่ากับธุรกิจ Legacy แล้ว คนนี้พูดง่ายๆเลยคือ คุณยังไม่ออกบ้านด้วยซ้ำ คุณมาฟังครั้งแรก คุณเห็นโอกาสทางธุรกิจแล้ว คุณไม่ต้องเสียค่ารถ คุณไม่ต้องกลับบ้านดึก เนี่ยคุณนั่งอยู่ที่บ้านเนี่ยชิวๆคุณได้ฟังคุณตื่นเต้นแล้ว เดี๋ยวคุณก็ได้ลิงก์ข้อมูล คุณก็ฟังเพิ่ม พรุ่งนี้บ่ายๆ ผมว่าคนที่ชวนคุณก็พอมีเวลานะหลังเลิกงานอะไร เขาก็จะโทรไปหาคุณ แล้วก็ชวนคุณมาประชุมซูมให้ข้อมูลเพิ่มเติมต่อ คุณก็ฟังอย่างมั่นใจอย่างตั้งใจ ผ่านไป 2-3 วันน่ะผมว่าคุณจะรู้สึกว่าธุรกิจเนี่ยมันดีว่ะ วันนั้นคุณก็ลองเริ่มซื้อสินค้า 4-5 ตัวซื้อกาแฟซื้อนิวติโปมากินซื้อออเรซ่ามาลองกินดู เริ่มทีละนิดเท่าที่เริ่มได้ พอสินค้ามันดี คุณก็ให้โค้ชสอนจะโพสยังไงจะขายยังไง คุณเริ่มโพสคุณเริ่มมีไอเดียคุณเริ่มขาย เดี๋ยวคุณก็ได้ละ 400-500 บาท 1,000ไม่ถึงอาทิตย์คุณก็คืนทุนละ ผ่านไปเดือนนึงกว่าจะได้ 10,000นะฮะ คุณมีค่าน้ำค่าไฟละ ผ่านไป3 เดือนคุณได้ 2-3 หมื่น วิธีคิดคุณเริ่มเปลี่ยน ผ่านไปปีนึง คุณได้ 6-7 หมื่น คุณจะขอบคุณเลยว่า โชคดีมากที่คุณได้เริ่มธุรกิจนี้ นั่นแหละฮะคุณต้องมีจินตนาการว่าคุณเปลี่ยนชีวิตได้ แล้วคุณจะอยากทำวันนี้ แต่ถ้าวันนี้คุณไม่มีจินตนาการแล้วคุณคิดถึงปัญหาคิดถึงอุปสรรคอย่างเดียวเลยโอ้ยอยู่เหมือนเดิมดีกว่า ไม่ต้องทำนายก็รู้ครับอีก5 ปีผมว่าคุณก็อยู่แบบนี้แหละ นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้คือผมไม่ได้พูดให้คุณเจ็บผมไม่ได้พูดให้คุณโกรธ ผมกำลังพูดให้คุณเนี่ยเปลี่ยนวิธีคิดแล้วก็ก้าวขาออกจากคอมฟอร์ทโซน ลองทำอะไรใหม่ๆดูครับ ในยุคนี้ ง่ายที่สุดแล้วที่คุณจะเริ่มต้น เอาใจช่วยนะครับ สู้ๆสู้ๆ
จะสร้างให้เป็นตำนานจากนี้ไปนานแสนนานให้ชื่อเราอยู่ในใจของทุกคนและไม่ว่าวันไหนความฝันยังคง อยู่กับเราตลอดไป